ก็สวัสดีครับผมหนุ่ยรถใหญ่นะครับฝ่ายขายรถบรรทุกขนาดกลางขนาดใหญ่บริษัทอีซูซุอันดามันเซลสาขากระบี่นะครับวันนี้ก็พามาชมนะครับข้างหลังผมเป็นรุ่น NPR 150 แรงม้า นะครับซึ่ง อธิบายก่อนว่าปกติแล้ว NPR นะครับเราจะมีให้เลือกเกียร์2แบบ นะครับ ก็คือเป็นเกียร์ธรรมดาแบบแมนนวล6เกียร์นะครับแล้วก็เกียร์แบบกึ่งอัตโนมัติ นะครับก็อยู่ในรุ่นช่วงความยาวที่4เมตร9นะครับแต่ว่าโดยปกติจะมีให้เลือกความยาวชัสซีอยู่2แบบ ไม่ว่าจะเป็น4เมตร3หรือว่า4เมตร9นะครับซึ่งถ้าเป็น4เมตร3เนี่ยจะมีแค่ในรุ่นของเกียร์ธรรมดาอย่างเดียว นะครับส่วนความนิยมในการต่อของตัวถังในรุ่น NPR 150 ที่เป็นช่วงสั้น นะครับก็คงจะเป็นในเรื่องของตัวตู้ นะครับตัวตู้หรือว่าเป็นกระบะหรือว่าจะเป็นดัมก็สามารถต่อในช่วงสั้นของ150 แรงม้า NPR ความยาวที่ชัสซี4เมตร3ได้นะครับแต่ถ้าเป็นตัว4เมตร9แล้วเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่ที่ผมเจอลูกค้าก็อย่างที่เห็นครับตัวนี้จะเป็นแบบตู้แห้งประตู10บาน นะครับหรือว่า3บานก็ขึ้นอยู่กับลักษณะการใช้งานของลูกค้า นะครับแล้วก็เป็นกระบะคอกบ้างก็มี นะครับเป็นกระบะเหล็กที่เปิดได้3ด้านก็มีหรือว่าเป็นคอกรั้วสแตนเลสบ้างนะครับหรือว่าจะเป็นต่อตัวถังเป็นแบบรถบรรทุกหมู ที่มีความยาวช่วงชัสซีอยู่ที่4เมตร9เหมือนกับคันนี้ นะครับโดยสรุปแล้วนะครับในรุ่น NPR 150 แรงม้ามีความยาวช่วงชัสซีคือ4เมตร3กับ4เมตร9นะครับเกียร์มีให้เลือก2แบบเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้เฉพาะในรุ่นความยาว4เมตร9เท่านั้น นะครับโอเค เดี๋ยวขอเชิญพี่อุ้นด้วยครับนะครับวันนี้เราจะมาคุยกัน3ฟีเจอร์หลัก นะครับของในรุ่น NPR 150 แรงม้านะครับเริ่มตั้งแต่ในตัวของตัว ชัสซีรถนะครับเมื่อกี้คร่าวๆไปแล้วมีกี่แบบบ้าง
ใช่น้องหนุ่ย
นะครับผมทีนี้เราเริ่มตั้งแต่ภายนอกของตัวรถ
ผม แนะนำตัวก่อน
โอเค
อุ๊ดครับรถใหญ่กระบี่นะครับผมแล้วก็อันนี้จะมาเรื่องกับ
ครับผม
feature 3คุณลักษณะ
ใช่
ของตัว NPR 150 แรงม้า
ครับ ครับผม
ครับผมเอาต่อเลยน้องหนุ่ย
นะครับ ต่อเลยก็คือลักษณะของตัวหัวเก๋งนะครับมีขนาดกว้างประมาณ2เมตร
ขึ้นมา
นะครับกระจกบังลมบานหน้าขนาดใหญ่ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ของ
2 เมตร ใช่
คนขับเป็นหลักนะครับช่วยให้ปลอดภัยทุกการขับขี่ในช่วงของการขับขี่
ใช่ ทุกการขับขี่
นะครับแล้วก็จะมีจานดีไซน์ส่วนของตัวกระจังหน้าแบบใหม่
ครับ
นะครับแล้วตัวนี้ก็ติด GPS เป็นแบบ Teletech ด้วย
เทเทคโอ้ตอนนี้ติดเทเทคเรียบร้อยเพื่อป้องกันอะไรครับเนี่ยเทเทค
ใช่ครับ Teletech คือเป็น GPS ของทางบริษัทที่พัฒนาโดย Isuzu นะครับใช้ครอบคลุม
ครับ
ดึงแผนที่จากของ Google Map เป็นหลักนะค่รับแล้วก็เป็นการเชื่อมต่อของสัญญาณกับกล่อง
ใช
eSIM ในรถ
ใช่
ทำให้นะครับทำให้เรื่องของแผนที่มีความแม่นยำชัดเจนมากขึ้นนะครับแล้วก็สามารถคำนวณค่าเฉลี่ยได้ใช้ Google
Google Map ใช่ไหม สามารถดู GPS ได้เลยใช่ชัดเจน
GPS ได้ นะครับเรื่องความประหยัดน้ำมันเทคนิคการขับของขับเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับ
นะครับอันนี้คือด้านหน้าขนาดใหญ่นะครับ
ขนาดใหญ่
แล้วก็เป็นยังไงบ้างครับพี่อุ้นในเรื่องของเครื่องยนต์ตอนนี้
เครื่องยนต์ก็เป็นตัว150แรงม้า ไม่ได้ยินใช่ไหมครับ150 แรงม้านะครับ
ครับผม ได้ยิน
แล้วก็เป็นตัว 5,193 ซีซี
ครับผม
นะครับ ให้กำลังสูง
ครับผม
คือวิ่งหลังถนนเนี่ย ผมว่า เคยเห็นรถเซเว่นรถอะไรใช้ตัว NPR ตัว 4เมตร9 หมดเลย
ใช่ก็ส่วนมากจะเป็น NPR นะครับตัวนี้
ใช่ครับ
ครับผม เอาละครับจัดท่ากันมั่วแล้วครับตอนนี้
ใช่ครับ
นะครับ
เป็นฮะ
NPR นะฮะก็ 5,193 ซีซีนะครับ 150 แรงม้า
ครับ ครับ
นะครับ
สี่สูบ
4สูบ
ครับผม
นะครับ4สูบ บวกกับตอนนี้เกียร์นะครับเป็นแบบ6เกียร์เดินหน้า
6ว่า5
5 หรือ 6
<laughs>
5 เกียร์เดินหน้าเฮ้ยตัวนี้ช่วงยาว
เอาช่วงยาวอ๋อโอเค
ช่วงยาว ช่วงยาวเอาผมไว้ดูก่อน
โอเค
นะครับ6เกียร์เดินหน้าพี่
โอเกียร์เดินหน้าครับช่วงยาว
6 เกียร์เดินหน้าช่วงยาวนะครับพร้อมกับเกียร์ที่เป็นแบบเกียร์
ครับผม
overdrive
ครับ
นะครับเกียร์ overdrive มีข้อดีก็คือ
เกียร์ไดเกียร์ overdrive ก็คือเกียร์ที่ เขาเรียกอะไรไม่ใช่ direct drive
ไม่ใช่เด็กไร
แล้วก็คำว่า direct ไอ overdrive ก็คือตัวที่เป็นตัวประกันประหยัดน้ำมันเดินรอบวิ่งไม่ถึงรอบ
คือทำให้รอบเครื่องยนต์นะ
ใช่
ทดต่ำลง
ใช่ครับ
เกียร์หมุน1รอบล้อหมุน เกิน1 รอบ
รอบมันหนึ่งรอบใช่ประมาณนี้
ประมาณนี้ นะครับเป็นตัวทดเกียร์ในการช่วยในการประหยัดน้ำมันมากขึ้น
ใช่ครับ
เป็นคุณลักษณะของตัวเกียร์นั่นเองเอาง่ายๆ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
เป็นเกียร์ overdrive นะครับ ในส่วนของเมื่อกี้หัวเก๋งแล้วเครื่องยนต์แล้วเกียร์นะครับเฟืองท้ายก็จะเป็นเฟืองเร็วแบบเป็นเฟืองมาตรฐานมีอยู่เฟืองเดียว
ถูกต้อง ในเฟืองเดียว
นะครับเฉพาะในรุ่นของ150แรงม้า
ใช่ครับ
ความยาวที่4.9 เมตรคันนี้นั่นเอง
ใช่ครับแต่ถ้าเป็นตัวเฟืองตัวสั้นก็จะเป็นสองเฟืองให้เลือกครับผม
ครับผม ครับทีนี้มาดูของอุปกรณ์ตกแต่งบ้างของตัวรถนะครับเราจะเริ่มกันที่ตัวถังแล้วนะฮะก็จะมีตัวหมวกครอบ
ใช่
นะครับมีสปอยเลอร์ด้านล่างนะครับที่ตกแต่งเพิ่ม
หมวกก็ทำสี ด้วยกับเราถังเลยนะครับ
ตามสีพร้อมกับตัวถัง นะครับ ยางนะครับใช้ยางเป็นของ Bridgestone นะครับรุ่นนี้เป็น Bridgestone ของ 7.50 เป็นยางแบบเรเดียน
ใช่
นะครับน็อตล้อก็มี6ตัวด้วยกัน
หกตัวด้วยกันครับผม
นะครับผมตัวนี้ยางนะครับมาในส่วนของตัวถังบ้างเอาที่ตัวถังแล้วพี่อุ๊ด นะครับตัวถังคันนี้นะครับมีความยาวอยู่ประมาณ4.9 เมตร
4 เมตร 9
นะครับยาวทั้งตู้เลยนะครับประมาณ4.9 เมตร 10 บาน
10 บานนะครับ เปิดได้ทุ
ทุกบานเลย
กทางเลยครับผม
นะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูว่าเป็นยังไงบ้างกว้างก็อยู่ประมาณ2
ครับ
เมตร
ใช่ครับ
สูงก็อยู่ประมาณ2 เมตรกว่า2 เมตร 2นะครับก็คือจากพื้นเนี่ยไม่ถึงข้างบนก็ไม่เกินอยู่ที่3
2 เมตรกว่า2 เมตร 2 2 เมตร 3
เมตร
ใช่ครับ
นะครับในรุ่นของNPR 150 แรงม้าตัวนี้
ครับ
นะครับ โอเคนะทีนี้เดี๋ยวไปลองเปิดข้างในกันดูบ้าง
ลองเปิดดูลองเปิดดูลูกค้าจะได้รู้ว่าเปิดยังไงใช่ใช่
นะครับ เราเปิดจากข้างไหนก่อนพี่ เปิดข้างนี้ก่อนใช่ไหม
ใช่นี้ก่อน
ผมก็ไม่ใช่เคยทดได้ซ้อมเปิดที่คันนี้
โอเค
ตัวนั้นปลดนะครับก็จะมีตัวปลดล็อกอยู่ทั้งหมด3ตัวด้วยกันตัวนี้1 2นะครับ ปลดแยก
คันคือลูกค้าซื้อ10 บานเนี่ยการขึ้นลงอะไรมันจะสะดวก
ครับ
สามารถที่จะ ยกขึ้นได้เลยยกพาเลทครับ เดี๋ยวดึงตัวนี้ ผม นี่
โอเค
ครับผม ที่จริงเราจะมีพิตตี้ครับข้างในแต่พิตตี้สงสัยร้อน
เอาออกเอาพิตี้ออก
กลับซะแล้ว
นะครับ
เอาออกซะก่อนแล้ว
คันนี้คือแบบ เสากลางไม่มี
ครับผมพับได้
นะครับค่อยๆพับ นะครับเสากลางไม่มีก็คือเวลาเขาที่จะแบบใส่พาเลทนั้น
ใช่
ยังใหม่อยู่ครับยังได้กลิ่นสีอยู่เลย
ยังไม่เลย กลิ่นสีหอมๆอยู่เลย
นะครับเป็นตู้แห้งประตู10บานก็คือเสากลางไม่มีจริงๆมันจะเปิดได้ทั้งหมด3ด้านเลยนะครับ ของฝาท้ายด้วยเหมือนกันก็จะทำให้พื้นที่เนี่ยเวลาเรา วางของ นะครับ ก็จะโล่ง นะครับแล้วก็จะมีตัวล็อกตัวนี้ด้วย
ใช่ครับ
นะครับ ก็เพื่อ การใช้งานที่ คุ้มค่าของลูกค้านะครับกว้างอยู่ประมาณ2เมตรสูงนะครับประมาณ2เมตร3แล้วก็กว้างเนี่ย นะครับ ก็แล้วแต่ลูกค้ากำหนดอีกทีหนึ่งนะครับ
ใช่ครับ
ซึ่งสเปคบางจุดเราก็สามารถแก้ได้แต่ไม่เกินจากที่กฎหมายเขากำหนดไว้ให้ นะครับการนี้ก็
เราก็มีใช่เราก็มีบริการหลังการขายด้วยใช่ไหมน้องหนุ่ย
พื้น ครับผมใช่นะครับอุปกรณ์บางชิ้นลูกค้าสามารถสั่งเป็นแบบอลูมิเนียม
อืม
หรือสแตนเลสนะครับบางคันก็เป็นสแตนเลสมาได้ นะครับแล้วแต่แบบรู้สึก
อันนี้ตัวล็อกมีตัวยึดด้วยใช่ไหม
การใช้งาน เป็นตัวยึดด้วยครับ
ตัวยึด
นะครับเปิดได้ทั้ง3บ้าน 3 ด้าน
ใช่ครับแล้วก็มีไฟให้ด้วย3ดวงเพื่อความสว่างกลางคืนนะครับ
3ดวง คล้ายๆเป็น stage คล้ายๆเวทีเลยนะนี่
ใช่
เปิดซ้ายขวา
ทำได้เลย
เปิดซ้ายขวานะครับ
เวที
ซ้าย4ขวา4แล้วก็ฝาท้ายอีก2บาน
<laughs> ใช่ ฝาท้าย2บาน
นะครับโอเค นะครับมีคอมเมนต์อยากจะดูข้างในอีก มีคอมเมนต์อยากจะดูข้างในอีก นะครับคนขับฮีโน่มาดูวีคอส
<laughs> ถ่ายรูปเรียบร้อยเลย
ถ่ายรูปเรียบร้อย
<laughs> ครับผม
นะครับอันนี้คือคร่าวๆมาดูด้านข้างก็คือจะมีพวกการกระแทกถังน้ำมัน
คร่าวๆครับคร่าวๆการกระแทกครับผม
ฝาท้ายนะครับเราเปิดฝาท้ายอีกไหมเอาฝาท้ายเหรอ
รอบคัน เปิดฝาท้ายเปิดฝาท้าย
แล้วลักษณะรถประเภทนี้ส่วนใหญ่พี่อู๊ดเขาจะใช้เป็นแบบไหนครับ
ก็จะวิ่งสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับขนส่ง อายิโนโมโตะอะไรพวกเนี้ยครับผมแล้วก็ผมเซเว่นน้ำมันที่เป็นลังอะครับวิ่งได้หมดเลย
อ๋อ
สะดวกนะครับ
วิ่งสินค้าเป็นกล่อง
ใช่เป็นกล่อง
วิ่ง พัสดุขนส่งเหมือนแฟลตเคอรี่ JT อะไรตัวนี้ยกตัวอย่าง
น้ำมัน ใช่ ใช่ หลากหลาย
หลากหลายนะครับแล้วก็เป็นชุดไฟท้ายเป็นแบบ
ครับผม
LED
ใช่ครับ
นะครับเข้ามากับตัวรถเพิ่มความสวยงามส่วนตัวสีเลือกได้
ครับ
นะครับโอเคนี่คือ2ฟีเจอร์หลักนะครับอันดับแรกก็คือในส่วนของรายละเอียดชัสซีตัวถังรถ ในรายละเอียดของตัวแรกก็คือชัสซีรถ
ใช่
ฟีเจอร์แรกอันที่2ก็คือลักษณะของตัวถัง
นั่นตัวถัง
นะครับ โอเคนะครบแล้วเนาะอันที่ 2ถังน้ำมันนะครับมีขนาด100
โอเคครบแล้ว
ลิตร
ครับ
นะครับสำหรับรุ่นนี้ นะครับถึงอันที่3คืออะไรครับพี่อู๊ดตอนนี้
อันที่สามคือการ
แคมเป
ครับ
ญออกรถ
แคมเปญเท่าไหร่น้องหนุ่ยคันนี้
แคมเปญ
เริ่มต้น
รุ่นนี้ดีกว่ารุ่นแบบนี้ตู้แห้ง 10 บาน
รุ่นนี้รุ่นนี้รุ่นนี้ ครับผม
ก็จะมีดาวตั้งแต่ 59,000 ดาว
ครับผม
100,000
คันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ เอกสารลูกค้าแล้วก็ประกอบอาชีพอะไร
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับ เพราะว่า จะมีส่วนสำคัญในการที่จะออกรถ
ครับผม
ครับผม ถ้าว่าลูกค้าท่านไหนที่ว่าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้
ครับ
นะครับเพราะว่าทางเรามี7คนเซลล์
ครับผม
ที่ว่าบริการลูกค้านะครับแล้วก็
ใช่ครับ
สามารถที่จะถามแล้วก็ทุกเรื่องถามได้ทุกเรื่องคือไม่จำเป็นต้องตัดสินใจก่อนแต่มาถามว่า
ครับ ครับผม ใช่ครับ
ลักษณะงานของผมแบบนี้แบบนี้เราก็จะมีประสบการณ์ในการตอบลูกค้าอยู่แล้ว
ครับผม
นะครับ
นะครับ ผมหนุ่ยรถใหญ่นะครับไปขายรถบรรทุกขนาดกลางขนาดใหญ่บริษัทอีซูซุอันดามันเซลอยู่ที่สาขากระบี่นะครับขอให้ลูกค้าอยู่ในประเทศไทย ไม่ไกลเราไปหาได้
ไกลไกลแล้วเราก็ไปหาได้ใช่ไหม
06 นะ แล้วก็ไปหาได้ 062-978-2873 นะครับหรือว่าจะติดตามในช่องของในเพจของผมเองก็เป็น Isuzu Truck กระบี่
ครับ
นะครับช่อง YouTube หนุ่ยรถบรรทุกอีซูซุอันดามันกระบี่
ครับ
นะครับแล้วก็
ผมอุ๊ดรถใหญ่กระบี่นะครับก็จะ เบอร์โทร 081 895 090 สามารถที่จะโทรหาได้ตลอดเลยนะครับแล้วก็ ให้การปรึกษา
ครับ
คือได้แหละอย่างน้อยก็ได้ใช้แหละลูกค้า
ครับผม ในด้านนี้ไหม
<laughs> ครับผม
ด้านนี้สักนิดนึง นะครับอันนี้คือเปิดให้เห็น นะครับ
แล้วก็การต่อตัวถังแต่ละอู่บางทีเราก็สามารถที่จะตามหรือก็ให้ตอบโจทย์ให้เร็ว
ตู้แห้ง 10 บาน ครับ
นะครับ
ครับบางทีอยากลูกค้าอยากจะได้เป็นแบบประตู3บานก็ดีไซน์ได้
ใช่
นะครับอยากจะได้เป็นแบบเปิดแบบวิงใช่ไหมตัวล่าสุดที่เขาทำกันอยู่เป็นแบบปีกนกอะครับ
ใช่ใช่
ซ้ายขวาเป็น
ปีกนก
straight
ปีกนกที่บินลนเลยนะ
ที่บินได้ก็คือปีกนกซ้ายขวาก็ดีไซน์ได้นะครับผมก็ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้เป็น
ใช่ใช่ ครับ ใช่ครับขอบคุณมากครับ
รีวิวแบบ
3 ฟีเจอร์ของตัว NPR150 ช่วงยาวนะครับเป็นตู้10 บานนะครับ
ครับผม ครับผม ครับผม
เดี๋ยวว่าคราวหน้าเราจะมีอะไรก็ช่วยติดตามแล้วก็ช่วยกดแชร์เราด้วยนะครับ
ได้ครับได้ครับผม
วันนี้ก็ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ